ก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยครับไตเติ้ลรถไถซิ่ง วันนี้ทางร้านคูโบต้าเจริญชัยสาขาดอนมดแดงนะครับ จะมาแจ้งโปรโมชั่น รถแทรกเตอร์นะครับ รุ่น L เนาะโปรโมชั่นเดือนมีนานะครับ เดือนมีนาคมนะครับ แทรกเตอร์รุ่น L สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ อุปกรณ์สามารถเลือกได้ 3 ชิ้นเลยนะครับ ลูกค้าที่ทำมันสำปะหลังนะครับ ก็จะมีส่วนลดดอกเบี้ยพิเศษให้อีกต่างหากนะครับ เดือนมีนานะครับ ก็โปรโมชั่นมีแต่ฟรีนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ แล้วก็ หลังจากลูกค้ารับรถไปแล้วก็จะมี ฟรีค่าบริการตรวจเช็คนะครับ ตัวนี้ฟรีให้เลยเนาะแล้วก็ฟรีค่าแรงค่าเดินทางช่างนะครับ ตัวนี้ก็จะฟรีให้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ฟรีค่าอะไหล่ตามตารางบำรุงรักษานะครับ ตัวนี้ก็ฟรีให้เหมือนกัน ฟรีค่าอะไหล่ตามตารางบำรุงรักษา 1 ปีนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นรุ่น L นะครับ ฟรีค่าอะไหล่ 1 ปีหรือว่า 600 ชั่วโมงนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ 2,000 บาทนะครับ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจก็ สามารถติดต่อสอบถามได้เลยเนาะ ที่คูโบต้าเจริญชัยสาขาดอนมดแดงนะครับ บริษัทจะตั้งอยู่ที่บ้านยางกระเดานะครับตำบลท่าเมืองอำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ หรือโทรติดต่อสอบถามได้นะครับ 0802263943 ครับไตเติ้ลครับ สวยๆเลยนะครับ รถเข้าใหม่ทั้งนั้นนะครับ ข้างล่างก็มีเยอะนะครับ ทางร้านก็เตรียมไว้ให้ลูกค้าเยอะนะครับ สามารถแวะเข้ามาดูกันได้เลยเนาะ โอเคครับ ยังไงช่วยฝากกดติดตามช่องของไตเติ้ลรถไถซิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ